สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน Poker Hand Review by Twins Poker Hand ที่จะพูดถึงวันนี้นะครับ คือ hand ที่ทำลายสถิติ pot ใหญ่ที่สุดในการถ่ายทอดสดนะครับ เมื่อพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยนะครับ ตอนแรกนะครับแฮงค์ถือ A8 off suit ทำการ raise ไปที่ 7,000 ดอลลาร์จากตำแหน่ง hijack เวสลีย์ถือ A King off suit จากตำแหน่ง button นะครับทำการ three bet ไปที่ 30,000 ดอลลาร์ และหมอบวนจนไปถึงทอมดีวาน ตรงนี้ไพ่ไม่โชว์นะครับ แต่ทอมดีวานมี Pocket แหม่มนะครับที่เป็นแหม่มโพดำและแหม่มดอกจิกทำการ
Is going to four
four bet ไปที่ 100,000 ดอลลาร์แฮงค์ซึ่งทำการ open นะครับ A8 off suit สู้ไม่ไหวแล้วครับทำการหมอบทิ้งไป
A pretty
มาถึงเวสลีย์นะครับซึ่งถือ
low style.
A King off suit
4 bet to 100,000, and these players are deep.
ทำการหยิบ ชิปแล้วครับ เขาคงเลือกที่จะ five bet นะครับ เนื่องจาก A King ค่อนข้างเก่ง เลือกที่จะ five bet ไปที่
Judges watching
275,000 ดอลลาร์ครับ ผม
Wesley has, and Wesley has just 5 bet.
ตอนนี้ทอมดีวานคิดแล้วครับ ว่าการ five bet นี้จะมีอะไรบ้าง
To 275,000.
และ position นะครับ ทอมดีวานเสียเปรียบจากเวสลีย์นะครับ เขาจึงเลือกที่จะ call เข้าไปเฉยๆครับผม
Call from Dwan.
มาดู flop ครับ flop ตกมาเป็น
8-8-3, two diamonds out there.
838
Wesley
ทอมดีวานเลือกที่จะเช็คไปนะครับ มาถึงเวสลีย์ครับ จะทำการ c-bet หรือไม่ เวสลีย์ถือชิปครับ และทำการ c-bet ไปที่ 125,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1 ใน 5 pot ซึ่ง เป็นการ bet size เล็กนะครับ
Wesley bets 125,000.
ทอมดีวานซึ่งทำการ call five bet ในขั้น preflop มานะครับ การที่บอร์ดตกมาเป็น pair board แบบนี้สามารถ call ได้ทั้ง range เลยนะครับ ซึ่งเขาก็ตัดสินใจที่จะ call เข้าไปดู turn ต่อไป
There's the call from Dwan. Dwan with about 1.1 million.
ตอนนี้ pot นะครับ 800,000 ดอลลาร์นะครับ turn ตกมาเป็น 5 หัวใจ ทอมดีวานที่เสียเปรียบทางตำแหน่งนะครับทำการเช็คไปอีกรอบหนึ่งเวสลีย์นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเพียงแค่ A high นะครับ
He is looking
เลือกที่จะ double barrel ไปนะครับ bet ไปที่ 350,000 ดอลลาร์ หรือประมาณเกือบ ครึ่ง pot นะครับ
round up. Knows what, and still a river.
และตรงนี้นะครับ ทอมดีวานเลือกที่จะทำการ call เข้าไปอีกรอบหนึ่งครับผมเพื่อไปดูริเวอร์และริเวอร์ตกมาเป็น 6 ดอกจิกครับ
The river is a six. Wesley
ทอมดีวานเลือกที่จะเช็คอีกรอบหนึ่งครับ
checks it one more time.
มาถึงคราวของเวสลีย์ครับ เขาตัดสินใจ all in นะครับผม
There's the all in.
He said all in.
ทำให้ pot รวมตอนนี้นะครับ2ล้าน3แสนดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้าทอมดีวานเลือกที่จะ call นะครับ pot รวมจะกลายเป็น3ล้าน1แสนดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยนะครับ ประมาณ 120 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้งานยากไปอยู่ที่ทอมดีวานแล้วนะครับ เขาต้องตัดสินใจว่าจะหมอบ
3 million in there.
หรือจะ call นะครับ
Wesley is just
เวสลีย์ก้มหน้าแล้วครับ
triple barrel with ace king.
รอ การตัดสินใจของทอมดีวาน ซึ่งถ้าดู action ของเวสลีย์นะครับทำการ triple barrel มา ดูเก่งมากนะครับ strong มากๆ มีโอกาสเป็นทั้ง pocket king และ pocket ace ที่ทอมดีวานแพ้
He's got queen.
ซึ่งถ้ามองกันตรงๆนะครับ โอกาสที่ pocket แหม่มชนะใน spot นี้เนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆ แต่ทอมดีวานนะครับ เลือกที่จะ call ครับผม
I call.
และมาถึง showdown ครับ A King แพ้ไปนะครับ
Tom Dwan has just won the biggest
ทอม ดีวานรับ pot นี้ไป3ล้าน1 แสนดอลลาร์หรือประมาณ
in the history of televised poker.
120 ล้านบาท กินไปอิ่มอิ่มจุกๆ เลยนะครับ
$3.1 million.
จบไปแล้วนะครับกับ Poker Hand Review by Twins Poker ถ้าเป็นเพื่อนๆเล่น hand นี้นะครับ กล้าที่จะ call มาครับ pot 120 ล้านบาท มีความเห็นอย่างไรกันสามารถ comment ได้เลยนะครับ และเพื่อนๆคนไหนอยากให้ลง hand ไหนนะครับ สามารถ comment กันได้เลย หากดูคลิปแล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป
Wesley
สวัสดีครับ
shaking. He just lost a $3 million pot.